ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เจียนอีหลิงก็ลงทะเบียนด้วย การแข่งขันเคมีระดับมัธยมเหรอเราจะได้เงินมากเท่าไหร่เหรอ โมชีวินได้เข้าร่วมการแข่งขันเคมีระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและได้รับรางวัลจากเมืองเหิงเย่ว เงินรางวัลจากการแข่งขันครั้งนี้สูงมากเป็นพิเศษว่ากันว่าได้รับการสนับสนุนจากองค์กรที่ใหญ่มากรางวัลจะค่อนข้างมากกว่ารางวัลโดยทั่วไปพอประมาณฉันได้ยินว่ารางวัลที่หนึ่งจะได้ สองแสน รางวัลที่สองคือหนึ่งแสน รางวัลที่สามนั้นจะได้หกหมื่นส่วนอันดับสี่ไปจนถึงอันดับสิบนั้นจะได้สามหมื่น รางวัลพวกนี้ล่อตาล่อใจจริงๆเงินรางวัลจากการแข่งขันที่โมชีวินได้เข้าร่วมแข่งก่อนหน้านี้กำหนดไว้น้อยกว่านี้ เธอไม่คาดหวังว่าจะได้ติดหนึ่งในสามอันดับแรกเพียงแค่ติดในอันดับที่สี่ถึงสิบได้รับรางวัลสามหมื่นหยวนก็พอที่จะช่วยบรรเทาปัญหาครอบครัวที่มีอยู่ในตอนนี้ได้ พี่หญิงชิวพอจะส่งที่อยู่เว็บไซต์มาให้หน่อยได้ไหมฉันจะได้ลงทะเบียน โมชีวินคิดว่านี่เป็นทางออกที่ดีมากจริงๆเพราะว่าถ้าเธอยืมเงินเธอก็จะต้องจ่ายเงินคืนส่วนเงินรางวัลนั้นเธอจะได้เป็นของตัวเธอเอง หลังจากที่พูดโทรศัพท์กับโมชีวินชิวหยีเจนก็นึกถึงเรื่องบางอย่างขึ้นมาได้ ทำไมไม่ลงทะเบียนชื่อของเจียนอีหลิงลงไปในการแข่งขันด้วยล่ะ ไม่ต้องวางแผนอะไรมากมายเพียงแค่ใช้รูปถ่ายของเจียนอีหลิงเพียงอย่างเดียว ว่ากันว่าเมื่อถึงเวลานั้นผลการแข่งขันจะถูกเผยแพร่ออกมาผ่านอินเทอร์เน็ตและไม่ว่าเจียนอีหลิงจะไปสอบหรือไม่นั้นคะแนนของเธอก็จะถูกติดประกาศไว้ เมื่อถึงเวลานั้นถ้าเห็นชื่อของโมชีวินอยู่ด้านบนและมีชื่อของเจียนอีหลิงอยู่ที่ด้านล่างสุดคงจะดูดีไม่น้อย ในตอนนี้ชิวหยีเจนไม่กล้าที่จะไปตอแยเจียนอีหลิงแต่ถ้าเธอมีโอกาสที่จะทำให้อีกฝ่ายประสบปัญหาเธอก็จะไม่มีทางที่จะพลาดโอกาสแบบนี้ ดังนั้นชิวหยีเจนจึงเข้าไปในหน้าเว็บไซต์แล้วกรอกข้อมูลของเจียนอีหลิงลงไปในหน้าลงทะเบียน เธอหาข้อมูลของเจียนอีหลิงได้จากคอมพิวเตอร์ของพ่อของเธอที่เหลือก็เพียงแค่กรอกข้อมูลลงไปในหน้าลงทะเบียนการแข่งขันเคมีก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วชิวหยีเจนก็มองไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยความพึงพอใจ ไม่รู้ว่าเจียนอีหลิงจะทำหน้าอย่างไรถ้าหากว่ารอให้เจียนอีหลิงพบว่ามีชื่อของตนเองอยู่ในรายชื่อของผู้เข้าร่วมการแข่งขัน หลังจากที่ผ่านไปได้หนึ่งสัปดาห์เจียนอีหลิงก็กลับไปที่โรงเรียน ทันทีที่เธอเข้าไปในห้องทุกคนก็มองดูเธอด้วยสีหน้าที่แปลกออกไปเหมือนกับว่าเธอเป็นตัวประหลาด เจียนอีหลิงไม่เข้าใจเธอจึงเดินไปที่นั่งของเธอเหมือนดังเช่นปกติ หูเจียวเจียวเอียงตัวเข้ามาหาแล้วกระซิบถามเจียนอีหลิง อีหลิงทำไมเธอถึงไปลงทะเบียนแข่งขันเคมี แข่งขันอะไร ใช่ครูที่โรงเรียนของเราให้ความสำคัญกับการแข่งขันนี้มาก โรงเรียนได้โพสต์รายชื่อนักเรียนที่ลงทะเบียนและได้แจกจ่ายเอกสารที่เกี่ยวข้องให้กับนักเรียนทุกคนที่ละงอทะเบียนด้วย เพราะว่าการได้รับรางวัลในการแข่งขันเคมีระดับนี้ถือได้ว่าเป็นเกียรติของโรงเรียนเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องธรรมดาที่โรงเรียนจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ พูดแล้วหูเจียวเจียวก็ได้ชี้มือไปที่สิ่งพิมพ์หนาเตอะที่วางอยู่บนโต๊ะของเจียนอีหลิง นี่เป็นชุดสำเนาของเธอ เจียนอีหลิงมองลงไปบนโต๊ะและก็เห็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับคำถามในการแข่งขันเคมีวางอยู่บนโต๊ะ หูเจียวเจียวพูดเสริมด้วยเสียงเบาๆว่า เอกสารชุดนี้รุ่นพี่ปีสามหัวหน้ากลุ่มวิชาเคมีส่งมาให้ด้วยตัวเองตอนที่เธอมาเธอได้พูดว่า มีเพียงสองคนที่อยู่ในระดับมัธยมชั้นปีที่หนึ่งที่ได้ลงทะเบียนร่วมการแข่งขัน และคนส่วนใหญ่ที่ลงทะเบียนจะเป็นรุ่นพี่ซีเนียร์ เพราะว่ามีความรู้หลายอย่างที่ยังไม่ได้เรียนในช่วงเวลาของปีที่หนึ่งกับปีที่สองของมัธยมปลาย ดังนั้นจึงไม่มีความหวังกับการเข้าร่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีแรกของมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งซึ่งนี่เป็นภาคการศึกษาแรกของพวกเขา ดังนั้นเนื้อหาของวิชาเคมีโดยส่วนใหญ่นั้นพวกเขาจึงยังไม่ได้เรียน มีไม่กี่คนในระดับมัธยมปลายปีที่สองที่ได้สมัครลงทะเบียนซึ่งทั้งหมดล้วนอยู่ในอันดับต้นๆของชั้น และมีเพียงสองคนในชั้นมัธยมปลายปีที่หนึ่งที่ลงทะเบียน หนึ่งในนั้นเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นคนที่ได้ที่หนึ่งของชั้นปีที่หนึ่งสุดยอดมหาอัจฉริยะ ส่วนอีกคนก็คือเจียนอีหลิง คะแนนวิชาเคมีเดือนแรกของเจียนอีหลิงได้ สี่สิบสาม แต้ม คะแนนในเดือนที่สองได้ หกสิบ แต้ม ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อยู่ร่วมกันกับพวกห่วยแตก อย่างไรก็ตามโรงเรียนไม่รู้ว่าทำไมเจียนอีหลิงจึงได้ลงทะเบียนร่วมการแข่งขัน แม้ว่าจะไม่ได้มีข้อจำกัดในการลงทะเบียนแต่สำหรับการทดสอบทั่วไปประเภทนี้ชื่อเสียงของโรงเรียนจะมีผลเกี่ยวพันกับคะแนนที่เธอได้รับด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหัวหน้ากลุ่มวิชาเคมีปีสามจึงมีสีหน้าขื่นขมเมื่อตอนมอบเอกสารให้กับเจียนอีหลิง บรรดานักเรียนที่พากันมองไปที่เจียนอีหลิงต่างก็มีสีหน้าแปลกๆเช่นเดียวกันและก็ดูเหมือนจะมีความสงสัยเกี่ยวกับการกระทำของเจียนอีหลิง หลังจากที่ฟังคำพูดของหูเจียวเจียวแล้วเจียนอีหลิงก็เปิดลิงก์ไปยังหน้าลงทะเบียนออนไลน์ ใช่เลยเธอพบชื่อของตนเองจากในรายชื่อผู้เข้าสอบเผยแพร่อยู่บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ หูเจียวเจียวมองดูเจียนอีหลิงจ้องมองชื่อของตนเองด้วยท่าทางงุนงงเธอไม่ได้ลงทะเบียนด้วยตัวเองเหรอ ปฏิกิริยาของเจียนอีหลิงไม่เหมือนกับว่าเธอได้ลงทะเบียนด้วยตัวเธอเอง มันเหมือนกับว่าเธอเพิ่งจะได้เห็นเป็นครั้งแรก ฉันไม่ได้ทำ เชี่ยใครกันช่างชั่วร้ายไปลงทะเบียนให้เธอเนี่ยหูเจียวเจียวรู้สึกว่าคนที่ซึ่งได้ลงทะเบียนให้นั้นช่างเลวสิ้นดีถ้ามีใครลงทะเบียนให้เธอเธอคงจะบ้าแน่ หูเจียวเจียวคิดอยู่ชั่วขณะแล้วก็พบว่ามีอะไรที่แปลกๆเดี๋ยวก่อนเธอจำเป็นต้องที่จะกรอกทั้งหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและหมายเลขบัตรประจำตัวนักเรียนในการลงทะเบียน ใครกันที่สามารถจำหมายเลขของเธอได้ทั้งสองตัว ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดถึงเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่โคตรยาวนั้นหมายเลขบัตรประจำตัวนักเรียนเองก็ยาวจัดเหมือนกัน เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากหากคนทั่วไปสามารถจดจำหมายเลขของตัวเองได้ใครกันที่ว่างจัดจนถึงกับไปจดจำหมายเลขของคนอื่น หูเจียวเจียวพบว่าประสบการณ์จากการดูโคนันยอดนักสืบนั้นยังไม่เพียงพอ หูเจียวเจียวเลิกคิดถึงปัญหาข้อนี้และหันมาปลอบโยนเจียนอีหลิงแทน อีหลิงไม่ต้องเสียใจนะเมื่อลงทะเบียนไปแล้วก็แล้วไปเถอะเมื่อตอนที่เธอไปทำข้อสอบก็ให้กรอกคำถามแบบปรนัยตามใจเลยถ้าเธอโชคดีเธอก็จะได้คะแนน ฉันได้ยินมาว่าคะแนนของการทดสอบแบบนี้นั้นยากมากเลยหลายคนไม่ได้คะแนนเหมือนกับที่เคยทำได้แต่บางทีเธออาจจะได้คะแนนดีจากการเลือกกาเพียงแถวเดียวก็ได้นะ อื้อเจียนอีหลิงมีสีหน้าเป็นปกติไม่มีความกระวนกระวายเลยแม้แต่น้อยไม่เหมือนกับที่หูเจียวเจียวกังวล หูเจียวเจียวไม่รู้ว่าจะปลอบโยนเจียนอีหลิงอย่างไรดี ดังนั้นเธอจึงได้แต่พูดว่าถ้ายังไงก็ไม่ต้องคิดมากนะ อื้อ จากนั้นเจียนอีหลิงก็เปิดดูตัวอย่างชุดคำถามการแข่งขันเคมีที่อยู่บนโต๊ะเธอต้องการที่จะรู้ว่าการแข่งขันนั้นทำการทดสอบกันอย่างไร หูเจียวเจียวก็เอียงหน้ามาดูด้วยเหมือนกัน เมื่อเหลือบริษัทไปเห็นหัวข้อการทดสอบหูเจียวเจียวก็อุทานออกมาว่าฉันรู้ทุกตัวอักษรที่เขียนอยู่ในนี้แต่เมื่อนำมันมารวมกันฉันไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร แล้วนี่ทำไมสูตรเคมีนี่ประหลาดจังมันมีตัว C ตั้งหลายตัวแล้วก็มีตัว H หลายตัวเหมือนกันมันไม่น่าจะซับซ้อนมากขนาดนี้เธอจะทำยังไงดีหัวข้อพวกนี้มีไว้ให้คนทำจริงเหรอสาธุ ขอให้พระคุ้มครองฉันอย่าให้ได้พบเจอกับปัญหาประเภทนี้เลยมันน่ากลัวเหลือเกิน หูเจียวเจียวซึ่งเพิ่งได้เรียนอนินทรีย์เคมีเมื่อได้เห็นสมการของอินทรีย์เคมีบนคำถามสำหรับการแข่งขันเธอก็ได้เห็นดาวระยิบระยับแล้ว ไม่ต้องพูดถึงความซับซ้อนที่เกี่ยวโยงกันไปมาในคำถามเหล่านั้น ในขณะที่หูเจียวเจียวกำลังปลอบโยนเจียนอีหลิงอยู่นั้นก็มีคนบางคนที่กำลังหัวเราะอยู่กับเรื่องราวนี้ที่อยู่บนฟอรัมของโรงเรียน โพสต์ต้นฉบับนั้นเป็นรายชื่อของผู้เข้าแข่งขันเคมีในครั้งนี้และคำอวยพรขอให้โรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวได้ประสบความสำเร็จที่ดีในการแข่งขันครั้งนี้นำเอาชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่โรงเรียน จากนั้นเมื่อมีคนเห็นชื่อของเจียนอีหลิงปะปนอยู่ในรายชื่อด้วยพวกเขาก็เริ่มโพสต์ในสิ่งที่ต่างออกไปจากเดิม ฉันเหมือนจะเห็นอะไรแปลกๆเข้าให้แล้วช็อก ไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกบรรทัดบนฉันก็เห็นมันเหมือนกัน พระเจ้าทำไมถึงมีพวกห่วยแตกอยู่ในกลุ่มขาใหญ่ด้วยล่ะนี่เธอคิดว่ายังไงฉันพูดได้แต่เพียงว่าความกล้าหาญของเธอนั้นช่างน่าชื่นชม ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดความไม่พอใจของหัวหน้าฝ่ายวิชาการ นั่นไม่ใช่เจียนอีหลิงที่ผลักพี่ชายตกบันไดหรือเกิดอะไรขึ้นเธอต้องการที่จะทำอะไรอีกหลังจากที่ข่าวเรื่องเธอเงียบหายไปไม่กี่วันเธอก็มาทำตัวเป็นข่าวอีกแล้วเหรอ อย่าพูดแบบนั้นข้อความข้างบนอย่าลืมว่าตัวเองหน้าแตกไปเมื่อตอนเรื่องสารภาพรักครั้งล่าสุด ข้อความข้างบนคิดว่ายังไงถึงเรื่องสารภาพรักจะหน้าแตกแต่เธอก็ยังไม่ได้พ้นผิดในเรื่องผลักพี่ชายของเธอนี่นา เธอเพียงแค่หาคนมาลบโพสต์คิดว่ามันจะจบแค่ลบโพสต์เหรอ ความจำของชาวเน็ตมีอยู่เพียงแค่สามวันอย่างนั้นเหรอ เวลาได้ล่วงเลยมาชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วนับตั้งเหตุการณ์ของเจียนอีหลิงหัวข้อโพสต์ก็ได้ถูกลบไปแล้วแต่ก็ยังมีคนจำเหตุการณ์นั้นได้ ตอนนี้เมื่อชื่อของเจียนอีหลิงปรากฏขึ้นในสายตาของทุกคนอีกครั้งเหตุการณ์ในอดีตครั้งนั้นก็จึงถูกขุดขึ้นมาอีกครั้ง อย่าพูดนอกเรื่องนี้เป็นโพสต์เรื่องการแข่งขันเคมีเราจะคุยกันเฉพาะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเคมีถ้าต้องการพูดถึงเรื่องอื่นไปเปิดโพสต์คุยกันเอง ประโยคนี้ได้รับคำชมเชยจากนักเรียนหลายคน จากนั้นหัวข้อการสนทนาจึงกลับมาเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันเคมีดังเดิม ถ้างั้นก็กลับมาคุยเรื่องการแข่งขันเคมีกันพวกเราทุกคนต่างรู้ว่าผลการสอบของเจียนอีหลิงนั้นเป็นอย่างไรมาดูกันว่าเธอจะทำอะไรงี่เง่าในรอบนี้ เห็นด้วยกับข้อความบนดูว่าเธอจะสร้างความอับอายให้กับพวกเราโรงเรียนมัธยมเชิงหัวแน่เลย ฉันนึกไม่ออกเกิดอะไรขึ้นกับเจียนอีหลิงต้องการแสดงออกหรือจำเป็นหรือเปล่าแสดงออกแล้วจะมีอะไรดีหรือคิดว่าเป็นคนเก่งเรื่องการแข่งขันเคมีนี้ได้ยินว่ายากมาก สำนักงานหัวฝ่ายวิชาการอาจารย์หลี่หัวหน้าฝ่ายวิชาการกำลังรู้สึกรันทดเมื่อมองไปยังรายชื่อ เกิดอะไรขึ้นกับเจียนอีหลิงกัน เธอลงทะเบียนการแข่งขันประเภทนี้ไปเพื่ออะไรกัน อย่างนี้ไม่ใช่การจงใจให้โรงเรียนต้องอับอายหรือยังไงกัน อาจารย์หลี่ให้ความสำคัญกับชื่อเสียงของโรงเรียนเป็นอย่างมากแม้ว่าการเข้าร่วมการแข่งขันของเจียนอีหลิงจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่เขาก็ยังรู้สึกอึดอัดเหมือนมีหนามยอกอก ยิ่งคิดเรื่องนี้เขาก็ยิ่งไม่สบายใจดังนั้นเขาจึงไปที่ห้องแปดชั้นมัธยมปลายเพื่อพบกับเจียนอีหลิง ตอนนี้ยังเป็นเวลาเช้าคาบเรียนด้วยตนเองก็ยังไม่ได้เริ่มต้นทันทีที่หัวหน้าฝ่ายปรากฏตัวทั้งห้องก็พลันเงียบลง หัวหน้าฝ่ายเดินตรงไปที่โต๊ะของเจียนอีหลิง นักเรียนเจียนอีหลิงอาจารย์ได้ยินว่าเธอลงทะเบียนการแข่งขันเคมีเหรอ น้ำเสียงของหัวหน้าฝ่ายฟังดูไม่เป็นมิตร อื้อเจียนอีหลิงตอบด้วยท่าทางเรียบเฉย ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้หัวหน้าฝ่ายฟังเรื่องเหตุการณ์ที่มีคนอื่นลงทะเบียนให้ เธอคิดว่ายังไงเธอเคยได้ยินเรื่องสร้างบ้านขึ้นมาทีละชั้นๆหรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างหลังคาเลยโดยไม่มีฐานรากเธอรู้ไหมว่าคนเราต้องเรียนรู้ที่จะเดินก่อนที่จะเริ่มวิ่ง เธอจะเริ่มทำสิ่งที่ยากๆได้ทันทีเลยหรือยังไง อื้อ หัวหน้าฝ่ายพูดเสียยืดยาวแต่เจียนอีหลิงเพียงแค่ตอบด้วยถ้อยคำที่ชวนผิดหวังอื้อ เขามีความรู้สึกเหมือนใช้แรงผิดเหมือนกับเอากำปั้นไปต่อยนุ่นอย่างสุดแรง หัวหน้าฝ่ายทำหน้าตึงและตั้งคำถามเจียนอีหลิงต่อไปด้วยเสียงเย็นเยียบ นั่นหมายความว่านักเรียนเจียนอีหลิงได้เตรียมตัวมาบ้างแล้วอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์เชื่อว่าเธอคงจะไม่ลงทะเบียนการแข่งขันที่ยากแบบนี้โดยไม่มีเหตุผล เงินรางวัลสูงเจียนอีหลิงตอบ เธอเพิ่งเห็นมันตอนที่เข้าไปในเว็บรางวัลที่หนึ่งนั้นสูงมาก เธอต้องการรางวัลเหรอ อื้อ นักเรียนเจียนอีหลิงเธอทะเยอทะยานมากอาจารย์ไม่รู้ว่าเธอผ่านการสอบเคมีเดือนที่ผ่านมาหรือเปล่า ผ่าน เจียนอีหลิงตอบกลับอย่างมั่นใจไม่มีความรู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย คนที่ไม่รู้ต้องคิดว่าเธอได้คะแนนเต็มการสอบเคมีเดือนที่แล้วแน่ๆตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจะส่งอาหารมื้อดึก ดีๆหัวหน้าฝ่ายวิชาการไม่รู้จะพูดอะไรกับเจียนอีหลิงเธอทำของเธอต่อไป คำที่เขาอยากจะพูดนั้นมันไม่เหมาะสมที่จะพูดที่นี่ หัวหน้าฝ่ายไม่ต้องการที่จะเสียเวลาไปกับเจียนอีหลิงอีกต่อไป เมื่อผลการสอบประกาศออกมาเขาก็จะพยายามไม่รับรู้เรื่องราวเด็กคนนี้อย่างถึงที่สุด ในช่วงเวลานี้เขาควรจะให้ความสำคัญกับนักเรียนที่ได้ฝึกฝนมาเป็นพิเศษกับนักเรียนชั้นนำในห้องเก่งปีสามพวกเขามีแนวโน้มที่จะชนะการแข่งขันเคมีนี้มากกว่าคนอื่น หัวหน้าฝ่ายวิชาการมาแล้วก็จากไปแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรมากนัก แต่ก็เห็นชัดเจนว่าเขาไม่ชอบการกระทำของเจียนอีหลิง ในเมื่อโม่ชีวิตลงทะเบียนการแข่งขันเคมีเธอก็ต้องอุทิศตนในการทำแบบฝึกหัด ชุดคำถามที่ส่งมาจากหัวหน้ากลุ่มได้ส่งมาเพื่อช่วยนักเรียนที่ลงทะเบียนแข่งขันโม่ชีวินมีเจตนาที่จะทำมันให้เสร็จก่อนการแข่งขัน นี่ยิ่งเพิ่มภาระให้กับโม่ชีวินซึ่งอยู่ในระดับมัธยมชั้นปีที่สามเป็นอย่างมาก เธอต้องศึกษาจนถึงตีหนึ่งดังนั้นเธอจึงดูค่อนข้างซูบเซียว การเรียนอย่างหนักของโม่ชีวินนั้นเข้าตาของป้าโม่และเธอก็รู้สึกเจ็บปวดอยู่ในใจ แต่เธอก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากจะทำอาหารมื้อดึกให้กับลูกสาวของเธอ หลังจากที่ป้าโม่ทำมื้อดึกให้โม่ชีวินแล้วเธอก็ทำเพิ่มอีกชุด ชีวินลูกเอาอาหารนี้ไปให้นายน้อยสามได้ไหม ระยะหลังนี้นายน้อยคนโตได้พานายน้อยสามไปด้วยเป็นการส่วนตัวและการผ่าตัดของนายน้อยสามก็ถูกกำหนดไว้แล้ว ผลทำให้นายน้อยสามมีเวลาติดต่อพูดคุยกับลูกสาวเธอน้อยลง ป้าโม่กลัวว่าความสัมพันธ์ระหว่างเด็กทั้งสองจะลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลา ดังนั้นเธอจึงทำอาหารมื้อดึกเพิ่มเป็นพิเศษพร้อมกับขอให้โม่ชีวินให้นำไปให้เจียนหยุนน่าวด้วยตัวเอง โม่ชีวินมองไปยังอาหารมื้อดึกที่แม่ของเธอได้เตรียมเอาไว้อย่างลังเล ก่อนนี้ความสัมพันธ์ของเธอกับเจียนหยุนน่าวได้จืดจางลงไป อีกทั้งเขาก็ไม่ยอมตอบข้อความที่เธอส่งไปหาเขา ตอนแรกโมชีวินสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับครั้งนั้นตอนที่ของขวัญได้ถูกค้นพบ แต่ว่าคู่สามีภรรยาและนายน้อยคนโตไม่ได้ทำอะไรกับแม่ของเธอโมชีวินจึงคลายความระแวงระวังลงไป ถ้าเรื่องนั้นถูกค้นพบเป็นไปไม่ได้ที่คู่สามีภรรยาและนายน้อยคนโตจะไม่แสดงอะไรออกมา ดังนั้นโมชีวินจึงเข้าใจว่าเจียนหยุนน่าวยุ่งอยู่ในช่วงนี้ โมชีวินลังเลชั่วขณะก่อนที่จะถือชามเกี๊ยวชิ้นเล็กๆในซุปไก่ที่แม่ของเธอได้เตรียมเอาไว้แล้วว่าก็เดินไปที่คฤหาสน์ โมชีวินกับแม่ของเธออาศัยอยู่ในบ้านเล็กข้างคฤหาสน์ดอตระกูลเจียนแม้ว่ามันจะเป็นเหมือนกระท่อมมันก็ยังดีกว่าบ้านที่แม่และเธออาศัยอยู่แต่ก่อน เมื่อเธอมาถึงคฤหาสน์ดอโมชีวินก็พยายามที่จะเปิดประตู ประตูหลักเป็นประตูล็อกด้วยลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือของโมชีวินนั้นเดิมทีแล้วนั้นได้ถูกบันทึกไว้แต่ว่าวันนี้ประตูล็อกบอกเธอว่าลายนิ้วมือของเธอนั้นไม่ถูกต้อง โมชีวินตกตะลึง เป็นไปได้หรือไม่ว่าลายนิ้วมือของเธอนั้นลอบอไปจากการที่ระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้านนั้นได้ถูกอัปเดตเมื่อไม่นานมานี้ โมชีวินนั้นวางอาหารมื้อดึกไว้ข้างตัวก่อนที่จะส่งข้อความไปหาเจียนหยุนน่าว เห็นไฟในห้องเธอยังไม่ดับเธอคงยังไม่เข้านอนใช่ไหมแม่ฉันก็เลยทำอาหารว่างมื้อดึกให้เป็นเกี๊ยวซุปไก่ของโปรดของเธอฉันเอาไปให้เธอไหม หลังจากที่ข้อความถูกส่งไปจนเวลาล่วงเลยไปนาน หลังจากที่ผ่านไปประมาณห้านาทีโมชีวินก็ได้รับคำตอบจากเจียนหยุนน่าว ไม่จำเป็น สามคำสั้นๆเห็นได้ชัดเจนว่าปฏิเสธคำขอของโมชีวิน เมื่อโมชีวินเห็นข้อความสามคำนี้เธอก็รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว หลังจากที่เดินไปมาอยู่ที่ประตูอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งโมชีวินก็กลับไปที่กระท่อมที่พักของเธอและแม่พร้อมกับอาหารมื้อดึก ป้าโมเห็นโมชีวินถืออาหารมื้อดึกกลับมาโดยไม่ถูกแตะต้องจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอชีวินหรือว่านายน้อยสามหลับลงไปแล้ว เปล่าเขาทานแล้วป้าอันทำมื้อดึกให้เขาแล้วโมชีวินโกหกเธอไม่ต้องการให้แม่ของเธอคิดเรื่องนี้ งั้นก็คราวหน้าก็แล้วกันป้าโมรู้สึกเสียใจเล็กน้อย ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบหนุ่มหล่อมาที่โรงเรียน ในวันถัดไปเมื่อคาบที่สองเสร็จแล้วอาคารเรียนก็เปลี่ยนเป็นมีชีวิตชีวาและนักเรียนหลายคนก็มุ่งไปที่ระเบียงทางเดินของโรงเรียนเพื่อดูอะไรบางอย่าง หูเจียวเจียวที่อยากรู้อยากเห็นตามเขาไปที่ระเบียงทางเดินแล้วก็มองดูอยู่พักหนึ่ง จากนั้นเธอก็กลับมาบอกเจียนอีหลิงว่าอีหลิงมีหนุ่มหล่อในโรงเรียนด้วยล่ะหล่อจนเลือดกำเดาไหลเลยล่ะ อือ เจียนอีหลิงไม่สนใจหนุ่มหล่อ ไม่อีหลิงไม่เพียงแต่เขาจะหล่อแค่นั้นนะแต่เขาก็ยังถูกพูดถึงว่าเป็นนักศึกษาระดับท็อปของมหาวิทยาลัยเหิงหยวนด้วยนะในเวลาเดียวกันแม้ว่าเขาจะยังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย เขาก็ยังเริ่มเปิดบริษัทอินเทอร์เน็ตกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนด้วยนะ อื้อ ยังไม่สนใจ เขาชื่อว่าฉินชวนฉันได้ยินว่าเขานั้นเก่งรอบตัวเลยทีเดียว เจียนอีหลิงเงยหน้าขึ้น เมื่อมาคิดดูอีกทีบริษัทของฉินชวนก็พัฒนาอย่างอย่างรวดเร็วในช่วงไม่นานมานี้ ในทำนองเดียวกันชื่อของฉินชวนก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันในหมู่ผู้คนในเมืองเหิงเหย่ว ตามความเป็นจริงเจียนอีหลิงรู้มากกว่าคนอื่นอยู่บ้างเพราะว่าเธอเห็นงบการเงินของบริษัทฉินชวน หูเจียวเจียวพูดกับเจียนอีหลิงต่อว่าฉันได้ยินมาว่าเขาเป็นคนที่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งของเมืองเหิงเหย่วในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย เขาสามารถไปเรียนที่มหาวิทยาลัยระดับต้นของประเทศที่เป่ยจิงได้เลยนะแต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาจึงเลือกมหาวิทยาลัยเหิงเหย่วแน่นอนว่ามหาวิทยาลัยเหิงเหย่ว แน่นอนมหาวิทยาลัยเหิงเหย่วก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันไม่ว่ายังไงนี่ก็เป็นเพียงความใฝ่ฝันที่ฉันไม่มีวันได้ไปถึงในชีวิตนี้ เขามาที่นี่ทำอะไรเจียนอีหลิงถาม ฉินชวนไม่ได้จบจากโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวเขาจบจากมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยทุนการศึกษาเต็มจำนวนจากโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งเหิงเหย่วพร้อมกับเงื่อนไขพิเศษยกเว้นค่าเล่าเรียน ถ้าเขาต้องการที่จะกลับไปที่โรงเรียนเก่าของตัวเองเขาควรเลือกกลับไปที่โรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งเหิงเหย่วไม่ใช่เชิ่งหัว พูดกันว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเชิญเขามาให้คำบรรยายกับนักเรียนรุ่นพี่ปีสามที่โรงเรียนบางทีก็คงจะคล้ายกับแผนการประกอบอาชีพในอนาคตว่าจะเป็นยังไงกันดี เชิ่งหัวหวังว่านักเรียนที่จบจากที่นี่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ดังนั้นจึงมีการบรรยายพิเศษสำหรับนักเรียนรุ่นพี่ปีสามบางครั้งก็จะเป็นเรื่องของแผนการประกอบอาชีพบางครั้งก็จะเป็นการรับสมัครงานและบางครั้งก็จะเป็นการติวข้อสอบ ครั้งนี้พวกเขาเชิญฉินชวนซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยแต่ประสบความสำเร็จในการเริ่มต้นธุรกิจของตนเองมาเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียน ให้เขาพูดในเรื่องประสบการณ์ของการเรียนการสอบเข้ามหาวิทยาลัยการประกอบธุรกิจและประสบการณ์อื่นๆของตัวเขาเอง เดิมทีแล้วนี่น่าจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่เพราะว่าฉินชวนนั้นมีหน้าตาโดดเด่นมากจนเกิดความปั่นป่วนขึ้นในโรงเรียน หูเจียวเจียวดวงตาเป็นประกายเหมือนดวงดาวเขาดูหล่อมากเรียนเก่งเปิดบริษัทตั้งแต่อายุยังน้อยทั้งยังเป็นบริษัทอินเตอร์ที่ต้องใช้พลังสมองจำนวนมากอีกด้วยอา เขาเป็นคนในอุดมคติของโลกนี้ทำไมมนุษย์เราถึงแตกต่างกันมากขนาดนี้เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในขณะที่ฉันต้องกังวลอยู่ทุกวันว่าฉันจะผ่านการสอบหรือเปล่า เมื่อถึงตอนนี้เด็กชายก็เดินออกมาและพูดอย่างไร้อารมณ์ว่า นั่นไม่ใช่ความจริงคุณฉินชวนเขาอายุน้อยแต่ก็มีความพยายามที่จะพึ่งพาอาศัยความพยายามของตัวเองเริ่มต้นจากการที่ไม่มีอะไรเลย ทั้งที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแต่เขาก็เริ่มต้นเปิดบริษัทอินเทอร์เน็ตไม่เหมือนใครบางคนที่อาศัยว่าพ่อแม่มีเงินมีเสื้อผ้าอาหารกินอยู่โดยไม่ประสบกับอุปสรรคใดๆเด็กชายมีหน้าตาธรรมดาสวมแว่นตาเลนหนาเต๋อ เด็กชายมีชื่อว่าหวังเซี่ยงจ้งและเขาเองก็เป็นเด็กที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในห้องแปด หวังเซี่ยงจ้งมักจะดูถูกเด็กนักเรียนที่เรียนไม่เก่งอย่างเช่นเจียนอีหลิงกับหูเจียวเจียวที่มีสภาพครอบครัวที่ดีแต่ไม่ใส่ใจในการเรียน หวังเซี่ยงจ้งฉันเรียนไม่เก่งก็ไม่เกี่ยวข้องกับนายไม่ใช่เหรอหูเจียวเจียวตอบโต้พร้อมกับทำหน้าบึ้ง แม้ว่าหูเจียวเจียวนั้นจะอาจหาญแต่เสียงของเธอนั้นเบาขาดพลัง สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้